ลูกค้าต้องการย้ายคอยล์ร้อนเซ็นทรัลแอร์นะครับอยากจะย้ายเอาไว้ฝั่งนี้แทนจีตัวนี้ก็จะย้ายเหมือนกัน ยกขึ้นเดินท่อกลับมาด้านนี้ มาไว้ตรงนี้แทน จะให้ด้านล่างมันเหมาะสำหรับการใช้งานอย่างอื่นนะเมื่อก่อนไม่ได้ต่อเติมตัวนี้มีการต่อเติมหลังคาออกมาแล้วติดตั้งเกจเข้าไปแรงดันน้ำยาจุดประมาณ สองร้อย พี ไอ เป็น standing นะครับยังไม่มีการทำงานของคอมเพรสเซอร์นะแรงดันน้ำยาจะดันสายขึ้นมาในสายเนี่ยเรามีอากาศอยู่อย่างนั้นแล้วเพื่อจะให้น้ำยาที่บริสุทธิ์มากขึ้นนะบริสุทธิ์มากขึ้นนะไม่ใช่บริสุทธิ์เลยนะครับปล่อยออกครับ เพื่อจะให้น้ำยาไหลผ่านดันเอาอากาศที่อยู่ในสายออกมาบางส่วน ประมาณหนึ่งตอนนี้คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานแล้วเดี๋ยวผมเก็บน้ำยาครับทีนี้ครับตอนนี้มาดูเซ็นทรัลแอร์บ้างครับตอนนี้เป็น อาร์ สามสิบสอง ตัวเดียวกันน้ำยาอยู่ที่ร้อยนิดๆเองเรียบร้อยครับ off breaker ครับถอดรื้อบริเวณนี้ออกเรียบร้อยแล้วไปท่อไปนู่นนะครับกำลังเก็บรายละเอียดแวกอยู่ครับตอนนี้ท่อตัวนี้ได้มาจากแอร์ตัวนี้เซ็นทรัลแอร์ สองหมื่นสี่พัน กว่า บี ที ยู นะมีการ modify ท่อท่อออกมาจากแอร์เนี่ยห้าหุ่นห้าหุ่นลงมาเป็นสี่หุ่นต่อเป็นสามหุ่นอีกทีนึงปลายฝั่งนี้เหมือนกันครับขึ้นมาสี่หุ่นแล้วก็มาวิ่งขึ้นมาห้าหุ่นเพื่อจะใส่ flare รอยเชื่อมเนี่ยลูกค้าก็ความประสงค์ว่าอยากจะเปลี่ยนท่อ เก่าออกเลยนะครับแล้วก็ใส่ให้มันตรงไซส์ใช้ท่อใหม่ทั้งหมดตลอดแนวสามเมตรเลยโอเคครับก็เรียบร้อยทั้งสองตัวยกขึ้นไปด้านบนทั้งหมดละคอยล์ร้อนแผงออกมาก็จะทำ slope ให้น้ำไหลได้ง่ายอาศัยจบรางเอาไว้กันสัตว์ใหญ่เข้าไปแดบไว้ด้วยเอาเหมือนกันครับเจาะทะลุออกมาก็ทำ slope ลงมานี่จะเป็น fixed speed มาก็มาใส่จบรางนะครับมีพื้นที่ใช้งานมากขึ้นครับโอเคส่งงานจ้ะ